สิ่งที่ควรรู้ก่อนไปออสเตรเลียเวอร์ชันเมลเบิร์นทุกคน ก็ถ้าใครได้ดูเวอร์ชันซิดนีย์ไปแล้วก็จะทราบว่าบางบางช่วงบางตอนของคลิปเนี่ยก็จะมีซ้ำกันนิดหน่อยเนาะก็ใครไปซิดนีย์อย่าลืมไปดูคลิปนั้น ส่วนใครเมลเบิร์นมาดูคลิปนี้ไปเริ่มกันได้เลยจ้า วีซ่าสำหรับการไปท่องเที่ยวออสเตรเลียเนี่ยพาสปอร์ตไทยเนาะก็ยังคงต้องทำวีซ่าไว้ก่อนเนาะก็ถึงจะได้เข้าประเทศเขาได้ ซึ่งวีซ่าเต็มๆเนี่ยเราได้ทำสรุปไว้แล้วเนาะในคลิปที่เราจะใส่ไว้ใน description เนาะก็ไปดูเต็มๆได้สำหรับการทำวีซ่าเนาะก็เป็นการกรอกออนไลน์ หลังจากนั้นก็จ่ายเงินลบอัปโหลดเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็จองคิวไปเก็บลายนิ้วมือที่ วี เอฟ เอส Global เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเก็บลายนิ้วมือแล้วก็รอวีซ่าที่บ้านสำหรับอัปเดตในปีนี้เลยวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสำหรับใครที่เคยไปออสเตรเลียมาแล้ว แล้วก็พาสปอร์ตที่ใช้ในการขอเนี่ยยังไม่หมดอายุเนาะก็สามารถที่จะใช้แอปที่มีชื่อว่า อันนี้ได้เลยเนาะในการเข้าไปใช้ลายนิ้วมืออันเก่า แล้วก็รวมถึงกรอกข้อมูลต่างๆ โดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องไปจอง วี เอฟ เอส Global อีกเนาะแล้วก็สำหรับเด็กที่มีอายุ ห้า ปีเนาะไม่จำเป็นจะเคยขอวีซ่ามาก่อนเนี่ยก็สามารถใช้แอปนี้แล้วก็ ขอวีซ่าได้เลยเนาะโดยที่ไม่ต้องไป วี เอฟ เอส Global เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวีซ่าท่องเที่ยว Subclass หกร้อยออสเตรเลียจ้า ตั๋วเครื่องบินสำหรับตั๋วเครื่องบินเนาะเราแนะนำว่าถ้ามีกำลังทรัพย์เนี่ยบินตรงดีกว่า มันจะใช้เวลาประมาณสัก แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะแล้วแต่ว่าเราบินไปลงที่ไหน ถ้าซิดนีย์ก็จะประมาณ เก้า ชั่วโมง ส่วนเมลเบิร์นเนี่ยขากลับเราใช้แค่ประมาณ แปด ชั่วโมงเองเนาะ ส่วนสำหรับเราเนี่ยเราจองด้วยสายการบิน China Southern Airlines เนาะไป transit ที่กวางโจวก็คือไปแล้วก็ขากลับเรากลับจากเมลเบิร์นเนาะก็คือเป็นการบินไทย ราคาตั๋วที่เราได้ได้ประมาณ สองหมื่น นิดๆเนาะ ถ้าให้เราแนะนำเราแนะนำว่า transit โอเค แต่ว่าควรจะไป transit ในประเทศที่มันอยู่โซนซีกโลกใต้ทุกคนมันจะได้ไม่ย้อนแบบที่เราทำเนาะเรารู้สึกว่ามันอาจจะบินนานไปนิดนึง ก็ ทางโซนซีกโลกใต้ก็เช่น transit ที่มาเลเซีย สิงคโปร์อะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะดีกว่า แล้วก็สามารถเลือกได้ทั้ง full service แล้วก็ low cost แต่ละสำหรับเราเราคิดว่าถ้ามีลูกเนาะ full service ก็ดีทุกคน เพราะว่าอย่างน้อยก็มีอาหารแล้วก็มีจอให้ได้ดูด้วยเนาะแต่สำหรับ low cost อาจจะต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มหรืออาหาร แล้วก็รวมถึงถ้าอยากจะดูหนังอะไรเงี้ยก็ต้องโหลดใส่มือถือเอาเอาเป็นว่าแล้วแต่ทุกคนชอบเลยละกัน และนี่ก็คือทั้งหมดในการเลือกตั๋วเครื่องบินสำหรับไปออสเตรเลียจ้า Immigration เนาะหลังจากที่เราลงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องไปตามป้าย Immigration ไปเนาะซึ่ง Immigration เดี๋ยวนี้ง่ายมากๆทุกคน เพราะว่าคนที่มาเดี่ยวๆเนี่ยหรือคนโตเนี่ยสามารถเข้า auto gate เหมือนที่เมืองไทยได้เลย ส่วนคนที่มีลูกแบบเราเนาะเขาก็จะมีตมที่เป็นคนให้บริการอยู่ หลังจากที่เจอตมสแตมป์ผ่านเรียบร้อย ซึ่งสำหรับเราง่ายมากๆเนาะก็เดินไปรับกระเป๋าทุกคนก็พอลงพอรอกระเป๋าเสร็จเนี่ยถ้าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอจุดที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอะตรวจของที่ต้องมา declare เนาะคือต้องมาสำแดงกับไม่สำแดงเนาะถ้าทุกคนจะมีสิ่งที่สำแดงมันจะเป็นเอกสารประมาณนี้ ก็คือเขาจะแจกแต่บนเครื่องละให้ทุกคนติ๊กมาเนาะแนะนำว่าให้ติ๊กแบบถูกต้องนะทุกคน เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าสมมติว่าเราไม่ declare ในตามความเป็นจริงอาจจะโดนปรับได้นะ ส่วนของเราก็มีเอานมลูกไป แล้วก็มีพวกขนมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ declare หมดเลย รวมถึงอ้อมียาสามัญประจำบ้านด้วยก็ declare สุดท้ายแล้วนะพอเขารู้มันเป็นพวกนี้เขาจะมาถามเราว่าเราเอาอะไรมา พอบอกเขาไปเสร็จปุ๊บตมก็คือไม่ให้ไปไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องไปสแกนกระเป๋าเออก็คือเขาก็ให้เราออกเลย ก็แนะนำว่าให้ตอบไปตามความจริงเนาะและนี่ก็คือขั้นตอนสำหรับการผ่านด่านหรือผ่าน Immigration เข้าออสเตรเลียจ้า การเข้าเมืองสำหรับการเข้าเมืองเนาะจาก airport ทั้งสองฝั่งเลยทั้งอวารอนหรือว่าจะเป็นเมลเบิร์น airport หรือว่าชื่อเก่าทูรามารีนเนี่ยก็สามารถเข้าเมืองได้ง่ายๆด้วย Skybus ทุกคน ซึ่งรอบนี้เราใช้ Skybus นะ ซื้อตั๋วก็คือทำได้สองทางคือจะซื้อที่ Klook ก็ได้หรือว่าซื้อที่ Skybus ก็ได้ให้ดูโปรโมชั่นแล้วกันทุกคนถ้าอันไหนถูกกว่าคือใช้ได้ทั้งคู่ซื้อที่นั่นเลยสำหรับ หนึ่ง เที่ยวเนี่ยตกเที่ยวประมาณ ยี่สิบสี่ กว่าๆเกือบ ยี่สิบห้า เนาะแต่ว่าถ้าซื้อไปกลับแบบเราเนี่ยก็ราคาจะย่อมเยาถูกลงมาเหลือประมาณสัก สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อะไรประมาณนี้ก็พอนั่งรถบัสเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นฝั่งเมลเบิร์น airport หรือว่าทูรามารีเนี่ยมันก็จะราคาถูกกว่านะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนทุกคนนั่ง Skybus มาจากอวารอนมันก็จะแพงกว่าเนาะก็ปลายทางของทั้งสองสายเนี่ยมันจะมาจบที่ Southern Cross เป็นสถานีหลักเลยสำหรับการไป airport แล้วก็นี่คือทั้งหมดสำหรับการเข้าเมืองจากสนามบินทั้งสองสนามบินจ้า การเดินทางในเมืองของเมลเบิร์นเนาะคือบอกเลยว่าก่อนที่จะอธิบายทั้งสิ้นเราชอบมากทุกคน เพราะอะไรมันฟรี ในเมืองก็คือจะมีฟรี tram zone หน้าตาแบบนี้ ก็คือสามารถขึ้นได้ฟรีเลย ไม่จำเป็นจะต้องแตะบัตรหรือว่าอะไรทั้งสิ้นก็คือฟรีฟรีไปเลย แล้วก็สำหรับใครที่จะต้องเดินทางนอกเมืองเนาะก็คือก็ต้องแตะบัตรทุกคนก่อนที่จะถึงป้ายที่มันจะออกไปนอกเขตเนี่ย tram มันก็จะมีประกาศว่า เออฉันออกนอกเมืองแล้วนะ โดนจับอาจจะโดนจับนะ ถ้าสมมติไม่ touch อะไรเงี้ยก็ให้ทุกคนไปแตะบัตรเลยเนาะอ่ะมาถึงพูดถึงบัตรบัตรที่ใช้ก็คือบัตรนี้ มากิไมคีน่าจะ myki นะ อืม บัตรนี้เนาะก็เป็นการใช้เดินทางในเมลเบิร์นนั่นเอง อ่ะ มันมีหลายทางมากทุกคน ก็คือทุกคนจะไปซื้อบัตรจริงๆ จากสถานีต่างๆได้เนาะ หรือจะทำแบบเราพอเราใช้ Android ก็จะมีแอปที่ชื่อว่า Google Wallet เนาะ ก็สามารถไปเลือก Transport เลือกเมืองแล้วก็ add บัตรมาได้เนาะ เราก็เติมเงินจากในนั้นเลย ซึ่งสำหรับการเดินทางในโซน หนึ่ง โซน สอง เนาะ ต่อวันเนี่ยไม่ว่าเราจะแตะกี่ครั้งเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคา สิบเอ็ด ดอลเนาะ แต่ว่าเที่ยวเดียวถ้าเราจำไม่ผิดมันจะ ห้าจุดห้า มั้ง อืม แต่วันหนึ่งอะทุกคนถ้าเดินเดินทางไปกลับก็คือคุ้มกับค่า Daily Cap ของมันแล้วเนาะ อ่ะ ก็สำหรับการเดินทางในเมลเบิร์นก็หลักๆก็คือใช้ tram นั่นเอง แต่ว่าถ้าสมมติอย่างไป Mount Ermine อันเนี้ยมันต้องนั่งรถบัสนะทุกคน หรือว่าทุกคนก็สะดวกสบายก็นั่ง Uber ก็ได้เนาะ ก็จะนั่นแหละประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ tram สะดวกมากๆ ไปเกือบทุกที่เลย อีกทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสะดวกเหมือนกัน อย่างถ้าสมมติใครจะไป Bounding Box ตรงไบรตันเนี้ยก็ใช้เป็นนั่งรถไฟสาย Sandringham เนาะ ก็จะเป็นรถไฟก็สะดวกมากทุกคน แอปพลิเคชันที่ใช้ในการดูเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ Google Map ได้เลย อืม การเดินทางข้ามเมืองเนาะ ก็คือรอบนี้นะคือเราได้นั่งเครื่องบินข้ามเมืองไปหนึ่งครั้งเนาะ ก็คือจากซิดนีย์ไปเมลเบิร์น ซึ่งรอบนี้เรานั่งสายการบินควอนตัสทุกคนก็ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ terminal อ่า terminal ที่สามเนาะ terminal สาม อืม นั่นแหละเป็น domestic flight ก็ง่ายมากคือที่เนี่ยคือเรียกว่าเคาน์เตอร์พนักงานอะมีน้อยมาก ก็แนะนำให้ทุกคนทำอ่าเว็บเช็คอินไปก่อนล่วงหน้าเนาะ แล้วก็ไปถึงก็ไปโหลดกระเป๋า ก็คือถ้าใครไม่ได้เช็คอินมาก็มันก็จะมี kiosk ให้เช็คอินได้เอง หรือว่าถ้าไม่สะดวกยังไงก็ไปยืนต่อแถวที่จะเช็คอินกับพนักงานก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็พอเช็คอินเสร็จโหลดกระเป๋าเสร็จก็เข้าไปข้างในเนาะ คือมันเป็นการบินในประเทศที่แบบค่อนข้างชิลมากทุกคน ก็คือแค่แบบเขาก็ตรวจเหมือนปกติไง พอเข้าไปข้างในคือเขาไม่ได้สนใจพาสปอร์ตเราแล้วอะก็คือใช้ตั๋วที่เราทำเช็คอินมาเนี่ยก็คือติดเข้าไปแค่นั้นเองเนาะ ก็จากซิดนีย์ไปเมลเบิร์นใช้เวลาแค่อ่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ซึ่งอีกอย่างที่เราอยากบอกคือที่สนามบินเมลเบิร์นมันจะมีสนามบินหลักๆอยู่สองอันก็คืออ่า อาวารอนเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นทูรามารีหรือว่าชื่อว่าเมลเบิร์นแอร์พอร์ตก็ให้ทุกคนลองเลือกดู ถ้าอาวารอนเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลนิดนึงเนาะ มันจะเหมาะสำหรับคนที่อ่าเผื่อขับรถไปต่อที่ Great Ocean Road อะไรประมาณนี้ แต่มันจะราคาถูกทุกคนอ่าฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าทุกคนเลือกทูรามารีหรือว่าเมลเบิร์นแอร์พอร์ตเนี่ยมันก็จะใกล้เมืองนิดนึงประมาณสักเออครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วเนาะ ก็ลองลองชั่งใจดู เราแนะนำว่าถ้าคนจะไปขับรถไปอ่า Great Ocean Road เนี่ย Avalon ก็ค่อนข้างจะดีกว่าเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนจะทุกคนจะเข้ามาในเมืองเลยเนี่ยก็แนะนำว่า Tullamarine ก็ลองลองลองเปรียบเทียบดู สายการบินก็จะมีพวก Jetstar Airways Virgin Australia หรือว่าจะเป็น Qantas เนาะราคาตั๋วก็แล้วแต่ที่เราได้มา หนึ่ง เที่ยวของ Qantas รวมอของว่างแล้วก็รวมกระเป๋าโหลดเนี่ยก็จะประมาณ สามพันสองร้อย บาท จองจากจองกับ trip dot com เนาะ การใช้เงินเนาะสำหรับที่นี่ก็คือเป็นเงิน ดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บาทอะไรประมาณนี้ ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างเงินมันลงมาแล้วพอสมควรทุกคนก็ค่อนข้างถูกเนาะก็ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่แบบเออเกือบ สามสิบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เราแนะนำให้ทุกคน ใช้บัตรนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสะดวกอะ่ะ คือเกือบทุกร้านเลยอะ่ะ คือสามารถแตะบัตรได้ แต่มันจะมีข้อแม้ว่าบางร้านที่เขาเขียนว่าถ้าจ่ายเงินสดจะลด สิบเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติเราซื้อในปริมาณมากก็น่าจะแบบเออเป็นเป็นเป็นหลักสิบดอลลาร์เลยใช่ไหมทุกคน ก็ให้แนะนำว่าให้ใช้อ่า travel card เป็นหลัก แล้วก็มีเงินสดติดตัวนิดหน่อย ซิมมือถือเนาะรอบนี้น่ะเราตั้งใจจะไปใช้ของที่นู่นเลย เพราะว่าอาจจะต้องมีการโทรคุยกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็น่าจะค่อนข้างสะดวกกว่าเนาะเราก็เลยตัดสินใจซื้อที่สนามบินนะคะราคา สามสิบห้า Australian dollar เนาะได้อินเทอร์เน็ต สี่สิบห้า กิกเอ่อใช้ได้สูงสุด สิบสี่ วัน ถ้าเขาเอ่อจำไม่ผิดนะของ Optus แล้วก็ทำไมถึงเลือก Optus เพราะว่าเหมือนตอนที่เราเคยไปออสเตรเลียมาก่อนอะใช้ Vodafone บางที่อะมันจะเสียงแบบขาดขาดหรือว่าอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนสัญญาณ คือไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะ แต่เราคิดว่าสัญญาณ Optus ดีกว่าเลยรอบนี้ก็เลยเลือกใช้เนาะก็สามารถไปถึงสนามบินแล้วก็ไปลองเลือกค่ายได้เลย Optus หรือว่า Vodafone อีกค่ายหนึ่งรู้สึกจะเป็น Telstra มั้งถ้าเราจำไม่ผิด อืมแล้วก็จริงๆแล้วทุกคนสามารถไป ใช้ roaming package จาก เครือข่ายของทุกคนได้ที่ทำไปจากไทยได้เลย อันนั้นก็จะสะดวกดีเพราะว่าพอถึงปุ๊บจะมีอินเทอร์เน็ตเลยเนาะแต่อย่างหนึ่งที่เราจะบอกทุกคนคือ Wi-Fi ที่สนามบินซิดนีย์เนี่ยก็คือค่อนข้างครอบคลุมเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตขนาดนั้นก็ไปซื้อที่นู่นก็ได้ เพราะว่าได้ทั้งโทรแล้วก็ได้ทั้งอินเทอร์เน็ตที่เยอะด้วย ปลั๊กที่ใช้ในการเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าของทุกคนเนาะที่ออสเตรเลียก็จะหน้าตาแบบนี้ทุกคน เป็นคุณน้องสามขาเนาะก็ให้เตรียมกันไปด้วยเนาะโรงแรมที่เราไปพักทั้งสองที่ทั้งซิดนีย์ทั้งเมลเบิร์นก็คือไม่มีไอ้หัวเสียบแบบบ้านเราเลย ก็แนะนำว่าให้ทุกคนไปซื้อนะซื้อติดไปด้วย แต่เหมือนเราเข้าใจว่าเหมือนตอนเราไปลง โรงแรมที่ข้างๆโรงแรมอะเหมือนมันมี shop เล็กๆอะพวกขายของอะไรเงี้ยเขาก็มีพวกตัวแปลง ขายเหมือนกัน ก็ถ้าสมมติลืมก็ไปซื้อที่นั่นแต่ราคามันก็จะแรงกว่าเนาะให้แนะนำเตรียมไปจากบ้านจ้า โรงแรมสำหรับโรงแรมในเมลเบิร์นรอบนี้เราพักที่ Ibis Budget ทุกคน ให้คะแนนความสะดวกสบายในการเข้าถึงเนี่ย เต็มไปเลย ถ้ามี ห้า คือให้ ห้า ไปเลย คือสะดวกสบายมาก ก็คือเดินจาก Flinders ยังไม่ทันเหนื่อยแล้วก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีป้าย tram ข้างหน้าได้เลย มาจาก Southern Cross สามารถจะเดินได้ประมาณ หนึ่ง กิโล หรือว่าจะนั่ง tram ฟรีประมาณ สองถึงสาม stop ก็ถึงแล้วอะไรเงี้ยสะดวกมาก ราคา สองพัน บาทเนาะ แต่ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นการส่วนตัว เรารู้สึกว่าห้องมันอาจจะสะอาดได้มากกว่านี้ทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่า budget เขาไม่ได้แบบว่าทำความสะอาดกันเยอะมั้งก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครมีความกังวลเกี่ยวกับความสะอาดเนี่ยก็ให้ลองหาโรงแรมอื่นเนาะที่ มีความสะอาดมากกว่านี้เนาะแล้วก็ของกินรอบๆโรงแรมสะดวกมากทุกคนเดินไปสวอนสตันไปเมลเซนอะไรอย่างเงี้ยง่ายเลย ก็แนะนำสำหรับคนที่อยากพักง่ายๆ ราคาเบาๆเนาะก็ Ibis Budget ตรง Melbourne Central ได้เลยจ้า สถานที่ที่ห้ามพลาดสำหรับคนไปเมลเบิร์นเนาะก็นี่เลยไฮไลท์ก็คือ Great Ocean Road มันดีมากทุกคนก็คือแบบถึงแม้มันจะไกลไปสักนิดนึงอะเนาะแต่ว่าดีมากวิวสวยมากสวยเลย twelve Puzzle สวยมาก แล้วก็ถ้าใครจะไป twelve Puzzle เอ่อ Great Ocean Road กรุณาเตรียมเสื้อกันลมไปด้วยลมแรงมาก <laughs> คือวันที่เราไปอ่ะคือวิวมันสวยนะทุกคนแต่แบบโอ้โหหน้าชาไปหมดเลยอะลมมันแรงเนาะก็อันนี้เป็นอันอันที่เราแนะนำอันที่สองที่รู้สึกว่าเราชอบมากๆ แต่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะอินกับเราหรือเปล่านะก็คือเป็นไอ้นี่ทุกคนเมลเบิร์น Zoo คือใจที่เราเข้าใจอะเมลเบิร์น Zoo เรานึกว่ามันจะเล็กๆอะแต่ความเป็นจริงก็คือมันใหญ่มาก แล้วก็อันนึงที่มันเป็นกรงผีเสื้อ คือแบบผีเสื้อเยอะมากแบบเยอะมากมาล้อมเรามาเกาะเราอย่างนี้เลยอะคือแบบถ้าใครมีลูกหรือว่าแบบใครแบบอินกับสัตว์แบบชอบมากเนี่ยแนะนำเมลเบิร์น Zoo อันสุดท้ายที่เราแนะนำนะก็คือเมลเบิร์น Museum ทุกคน ราคาแบบเออถ้าจะไม่ผิดคนละสามร้อยบาทอะ แต่แบบโหมีของให้ดูเยอะมากแบบโหเดินไปเถอะก็หมดไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลย อืมนี่ก็คือสถานที่สามที่ที่เราแนะนำนะว่าถ้าใครไปเมลเบิร์นก็ลองไปที่นี่สักครั้งหนึ่งจ้า ทัวร์ในเมลเบิร์นรอบนี้เนาะเราได้ซื้อ one day trip เนี่ยไป สอง อันด้วยกันเนาะอันแรกก็จะเป็นไป Great Ocean Road ก็ราคาทัวร์ถูกมากทุกคนก็คือ แปดร้อย เกือบ เก้าร้อย ซื้อใน trip dot com แต่ว่า ข้อเสียข้อเดียวเลยก็คือมันเป็น ภาษาจีนล้วนๆเนาะแต่จริงๆแล้วคนขับเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาจะแบบอธิบายจีนไปก่อนแล้วก็แบบมีอังกฤษมาให้อย่างเงี้ยแล้วก็เที่ยวค่อนข้างครบแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันอาจจะเร่งไปนิดนึงเนาะถ้าใครชอบแบบ แค่เก็บจุดเช็คอินหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทัวร์ก็ตอบโจทย์แต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าอยากอยากใช้เวลาเยอะๆแนะนำเช่ารถขับแล้วก็ไปค้างสักเออคืนหนึ่งอะไรเงี้ยจะดีกว่า ทัวร์ที่ สอง ที่เราซื้อเนาะก็เป็นทัวร์ไปที่ Phillip Island ซึ่งอันนี้เหมือนกันถ้าใครอยากขับรถไปก็ได้นะค่อนค่อนข้างสะดวกเหมือนกันแค่ สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้วเนาะ สำหรับ Phillip Island เนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดเราซื้อไป สามพันสองร้อย บาทจาก trip dot com เนาะ ทัวร์ดีมากทุกคนเราชอบทัวร์นี้มากคือรถบัสคันใหญ่ พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ อืมรู้สึกว่าเดินทางมันไม่เหนื่อยเท่ากับ great ocean road เนาะก็นี่เป็น สอง ทัวร์ที่เราซื้อจาก trip dot com ทั้งคู่เลย เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนแต่เราซื้อจากนี้เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกก็คือ หนึ่ง ราคาเราเห็นชัดเจน ข้อ สอง คือเขานัดจุดไหนเขาก็คือเขามารับเราเลยแบบตรงเวลามากนะทุกคน อืม แล้วก็ สอง อันนี้เราแนะนำว่าถ้าไปเมลเบิร์นครั้งแรกควรจะไป Great Ocean Road สำหรับพับเอ่อสำหรับเอ่อไอ้ Phillip Island เนี่ยก็ถ้าใครชอบสัตว์ หรือว่าแบบอยากจะแบบดูอะไรวิวสวยๆเนี่ยอันนี้เราก็แนะนำเหมือนกัน ก็นี่คือทัวร์สองอันที่เราไปจากเมลเบิร์นจ้า สภาพอากาศเนาะก็ที่ออสเตรเลียก็จะมี สี่ ฤดูทุกคน ช่วงที่เราไปเป็นช่วงเดือน September เดือนกันยายนก็จะเป็นช่วงที่เป็นเขาเรียกว่าสปริงเนาะก็จะเป็นใบไม้ผลิก็ทุกคนก็สามารถจะได้เจอ น้องซากุระได้เนาะจริงๆเราตั้งใจจะไปสถานีหนึ่งทุกคนชื่อเชอรี่บุแต่พอเราไปถึงแล้วอ่ะแทนที่จะได้เห็นซากุระก็คือมันร่วงไปหมดแล้ว น่าจะต้องไปเร็วกว่านั้นนิดนึงเนาะก็ประมาณนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำทุกคนก็คือเหมือนเนื่องด้วยออสเตรเลียมันอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรทางใต้เนาะ ก็เลย สภาพอากาศฤดูเนี่ยฤดูกาลมันจะสลับกับชาวขั้วโลกเหนือแบบเราเนาะก็ อย่าอย่าลืมเช็คด้วยว่าตอนที่ไปเป็น ฤดูอะไรเลยจะได้เตรียมเสื้อผ้าถูก เป็น kid friendly ไหมเนาะสำหรับออสเตรเลียเราบอกเลยว่าให้คะแนนความ kids friendly ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นประมาณว่า ไปที่ห้องน้ำเนาะไม่มีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้อะไรประมาณนี้แต่แบบทุกคนบอกเลยว่า Public Public Toilet เนี่ยส่วนมากจะมีที่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้สะดวกมากๆเนาะก็ถ้าใครมีเด็กลูกเล็กอย่างเราหรือว่าจะเป็น ผู้สูงอายุที่ต้องนั่งรถเข็นไม่ต้องกังวลเลย ถ้าจัดลำดับที่เราเคยไปพร้อมลูกมาหลายๆประเทศเนี่ยก็ให้เป็นอันดับที่สามรองจากญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์ แอปที่ใช้ในการเดินทางในออสเตรเลียเนาะก็ Google Map ทุกคนค่อนข้างตรงนะอาอาจจะมีช้านิดหน่อยอะคือแต่ว่าการบอกสายหรือบอกเอ่อเดินไปซ้ายไปขวาเนี่ยตรงมากๆก็แอปที่แนะนำก็คือเป็น Google Map สำหรับในเมลเบิร์นเนาะทุกคนก็สามารถจะ add บัตร Myki เข้าไปใน Google Wallet ได้ด้วยก็คือง่ายไปเลยก็คืออสามารถ เลือก Myki มันจะมีให้เลือกแหละว่า transport ที่เขาต้องการเมืองอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีเขียนว่า Myki Pass นะก็เลือก Myki Pass เข้าไป แล้วก็เติมเงินจากการใช้แอป Google Wallet ได้เลย สะดวกมากๆ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินจ่ายค่าบัตร Myki อีกรอบหนึ่งเนาะ อาหารเนาะก็อาหารในเมลเบิร์นทุกคนเรามีความรู้สึกว่ามันจะถูกกว่าซิดนีย์นิดนึงเนาะถ้าเจอโปรโมชั่นเด็ดๆ เช่นจันทร์ถึงศุกร์มี lunch deal เนี่ยอย่างที่เราไปร้านไทยเนี่ยถ้าจะไม่ผิดชื่อดูดีป้ายแดงสวอนสตาร์อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมี lunch deal ราคาประมาณ ก็คือ สิบสอง สิบสอง ดอลแล้วคือข้าวแบบเยอะมากแบบสามารถทานกับลูกได้คนละครึ่งเลยเนาะก็แนะนำว่าอ่าให้ลอง ลองแบบไปดูนะถ้าเป็น lunch deal จะถูกมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจ่ายด้วยเงินสดที่นี่รู้สึกจะลดราคาหลายๆร้านเลย ซึ่งเราก็happy นะ เพราะว่าอย่างบัตรที่เราทำไปก็สามารถกดเงินสดไปได้เนาะหรือว่าจะสามารถไปแลกเงินก่อนไปก็ได้เนาะอย่างที่เราบอกควรจะมีเงินสดติดตัวสักประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นบัตรก็ได้เนาะ อ่ะนอกจากนี้ร้านที่เราแนะนำอีกร้านหนึ่งก็คือเราชอบกินเฮทีทุกคน <laughs> จริงๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับทริปนี้หรือว่าอะไรเลยแต่ว่าที่เมลเบิร์นแล้วก็มีเฮทีด้วยนะ ก็อย่าลืมไปกินกันอยู่ตรงเมลเบิร์นเซนนะแถวๆนั้นเมลเบิร์นเซ็นทรัลอืม ก็เป็นทั้งหมดของ ร้านอาหารที่อยู่ในเมลเบิร์น อาหารต่างๆ ที่เราแนะนำจ้า แหล่งช้อปปิ้งในเมลเบิร์นช้อปปิ้งของฝากช้อปปิ้งของใช้เองเนาะก็แน่นอน Woolworths Coles นี่คือเป็น basic ที่ทุกคนต้องเข้า และที่เมลเบิร์นเนาะถ้าอยากได้พวก magnet อะไรเนี้ยให้ทุกคนพุ่งตรงไปที่ Queen Victoria Market เนาะสามารถนั่ง tram ไปได้ถ้าจำไม่ผิดสาย ห้าสิบหก มั้งเออ ก็สะดวกสบายดี นอกจากนั้นที่เราคิดว่าทุกคนห้ามพลาดก็คือ ดี เอฟ โอ ทุกคนก็คือมันจะอยู่ ถ้าจำไม่ผิดมันลงป้ายคาวพลาซ่าแล้วเดินไปนิดนึงอ่ะเออจะอยู่ตรงนั้น หรือ อีกที่หนึ่งที่เราชอบมาก ๆ ก็คืออ่า Spencer Outlet ที่อยู่ติดกับคุณ Southern Cross Station เลย ก็คือที่ชอบเพราะว่ามันมีนี่ทุกคนอ่า Cotton On ที่มันเพิ่งถอนตัวออกจากไทยไปเนาะก็มันจะมี outlet แบบใหญ่แบบใหญ่มาก และมากไปกว่านั้นคือ Cotton On คือมันมีทั้งที่ ดี เอฟ โอ แล้วก็มีที่ Spencer ไอ Spencer Outlet ด้วย แต่ไอที่เด็ดกว่าคือที่ Spencer Outlet อะมันมีนี่อืม Cotton On ที่มันเป็น Cotton On Kids ก็คือสามารถไปซื้อเอ่อเสื้อผ้าราคาถูกๆ ให้คุณลูกช้อปปิ้งกันได้เลย แล้วก็ เนี่ยก็จะมีประมาณเนี้ยทุกคนก็คือ Queen Victoria สำหรับ Magnet Woolies หรือว่า Coles สำหรับของทั่วไปพวก Tim Tam หรือว่าอะไรเงี้ย search จากที่นั่นได้ แล้วก็ถ้าเป็นของแบรนด์เนมของแท้ของจริงก็คือ ดี เอฟ โอ หรือว่าจะเป็น Spencer Outlet ตรง Southern Cross ก็ได้จ้า และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปสิ่งที่ควรรู้ก่อนไป ออสเตรเลียเวอร์ชันเมลเบิร์นเนาะ ถ้าทุกคนจะไปซิดนีย์ก็อย่าลืมไปดูคลิปซิดนีย์ก่อนหน้านี้ด้วยเนาะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan ด้วยนะจ๊ะ อย่างที่บอกคลิปเรามาถึงพัน Subscribe เนี่ยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะที่ชอบคลิปแนวนี้ เอายังไงเอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบแนวนี้อีกเนี่ย หรือว่ายังไงลองคอมเมนต์มาดูเนาะว่าอยากจะให้เราทำคลิปแนวไหนเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่สนับสนุนกันเนาะ ก็บ๊ายบายนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนประเทศอะไร รอติดตามด้วย บ๊ายบาย